ค่ะ หวยลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่บ่ได้ลง ค่ายเก่งหาตัวดีๆ ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆ ทั้งสิ้นจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้อง คอมเมนต์กันเพื่อความสังสรรค์นะพี่น้องเด้อ เพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความบันเทิง หวยมีเข้ามีหลุดจ้า เอาไปเทียบกับอาจารย์ดังๆ เอาไว้ดูชมเป็นแนวทาง ชอบก็จัด ขัดแล้วก็ผ่านไปก่อนนะคะ หวยเป็นเพียงแนวทางจ้ะ ลงให้เป็นแนวทาง ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ มาเบิ่งงวดก่อน เฮาลงให้สามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันจะมาเข้าอันใดแน่ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง ตัวนี้ก็ออกไปอย่างนี้ 35 ล่าง 98 598 เนาะพี่น้องเนาะ เข้าเด่น 5 เด้อ เข้าเด่นอย่างเดียวพี่น้อง หลักร้อยก็ไม่เข้าเนาะ หลักร้อยเป็น 5 อันนี้ให้ 6 กับ 7 กับ 8 จ้ะพี่น้อง เด่นคือ 4 5 6 เด่นยังเข้าต่ออยู่พี่น้อง เฮาก็ต้องใส่สูตรเก่าต่อไปนะพี่น้องเนาะ ใส่ไปจนกว่าว่าเขาบ่เข้า เฮาจั่งเปลี่ยนใหม่ค่ะพี่น้อง มันก็มา 95 แต่มันเป็น 98 พี่น้อง 96 97 เนี่ย ผิดแต้มเดียว บ่เป็นหยัง ผ่านไป สูตรที่หนึ่ง บัดนี้มาสูตรที่สอง ที่สองก็มาออกตัวนี้แหละ 38 35 98 598 เลขสามตัวเด้อ อันนี้เด่นก็ผิดจ้ะพี่น้อง เด่นก็ผิด ไม่เข้าเลยตั้งสามสูตร 35 98 ผิดจ้ะ ผิด ผิดก็คือผิด บัดนี้มาสูตรที่สาม สูตรที่สามก็เอาจับเด่นอันเดียวกันนี่แหละพี่น้อง เด่นอันเดียวกันนี่แหละ จับใส่นี่แหละ ว่ามี 0 มี 1 เนาะ เขาก็เด่นให้ว่าติด 0 ติด 1 แต่ก็ไม่มา สามตัวก็มา 598 ตัวนี้สามตัวให้สี่อันนี้ก็ผิดจ้ะพี่น้อง ผิด บาดนี้เขามาเอาสูตรนี่พี่น้อง สูตรที่มันเข้า สูตรที่มันยังมาอยู่ สูตรนี่เดี๋ยวจะลงให้ มันยังมาอยู่เด้พี่น้อง เข้ากับเด่น อันนี้เลขไทยจ้ะพี่น้อง เลขไทย นี่ เขาโยมันเอาสูตรที่ว่ามันเขาเด่นนี่แหละพี่น้องนี่เด้ เอาสูตรที่ว่ามันเข้า8กับ9 8กับ9เนี่ยเข้า98 89มันเข้ากลับเนาะ89 98กลับ มันเข้ากลับเอาสูตรนี้ลงให้พี่น้อง หวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนา15 13แล้วก็15 6 7เด่น ไปย่างด่วนเลยล่ะพี่น้อง เด่นก็คือ7 8 9วงยานี่ก็มา4 5 3 4 5มาวงยานี่เนาะ เดี๋ยวมัน4 5 6มันก็มาหาล่างพี่น้อง มาหาล่างเนาะ มานี่ จับคู่ จับคู่มันเป็นสูตร3ตัวเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าลงให้นี่สูตร3ตัว สูตร3ตัวตรงๆ แต่ว่าโตดน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อกันโตดน้ำแน่ กันโตดด้วย3 3 9 3 3 0 3 3 0 3 4 9 3 4 9 3 4 0 0 3 9 0 3 0 0 4 9 0 4 0พี่น้อง แบบนี้2ตัว 2ตัวบน39 39 30 49 40เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด่น นะ มีกี่ชุด 2 4 6 8 8 ชุดคือเก่าพี่น้อง สูตร 8 ชุด อันนี้ก็เฮ็ดตัดให้ 4 ชุดเด้อพี่น้อง เนี่ย เอาพี่รถเนาะ แบบนี้ เด่นมันติด 8 ติด 7 8 9 พี่น้องเด้อ บัดนี้เฮาสิเน้นตัวใด เน้นตัวนี้ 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 7 8 9 เน้นให้ 4 ตัวเด้อ ตัวนี้ก็เน้นให้ 2 ตัวพี่น้อง นั่นละ เน้น ตัวเน้นจ้ะ ตัวเน้น ใส่สีเนาะ มันค่อยสิเห็นชัด ตัวเน้น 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 ติด 9 เด่นติด 9 8 บ่ติด 7 บ่ติดเด้อพี่น้อง จบคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้จ้า หวยเป็นเพียงแนวทางนะคะ หวยวันที่ 15 จ้าพี่น้อง 15 วันพุธจ้า วันพุธ หวยลาวพัฒนาเด้อ สูตรเข้า 8998 เด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่ได้อันนั้น สูตรนี้มันเข้าพี่น้อง ได้ตามต่อให้เด้อ สูตรนี้เด้อ หลักร้อยบ่มา แต่ว่าบวกหลักร้อยให้ละพี่น้อง จับหลักร้อยมาให้แล้ว นี่แหละ ตามนี้เลย เฮ็ดไว้ มันเข้า 8998 พี่น้อง มันเข้าตัวกลับ ตามสูตรนี้ต่อจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ